สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มาแคสเกม Five Nights at Freddy's Killer in Purple อีกเช่นเคยผมนะหลังจาก part ที่แล้วก็ได้เห็นถึงความอลังการของเลเวล 3 กันไปแล้วผมนะ part นี้เราก็จะมาลองซื้อตัวละครบ้างผมนะ ซึ่งผมมีตังค์พอที่จะซื้อได้ทุกตัวเลย เราจะซื้อมาตัวหนึ่งแล้วก็ลองไปเล่นดูผมนะว่าเป็นยังไงบ้าง หลายท่านก็บอกว่าเกมนี้มีอัปเดตฮาโลวีนมาแล้วนะ ผมเข้าไปดูก็เห็นจริงๆครับผมนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอัปเดตฮาโลวีนมันจะใช้ save เดียวกับที่ผมเล่นอยู่นี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวจบ part นี้ผมจะไปรอแล้วกันถ้าได้เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาลองดู อัปเดตฮาโลวีนเกมนี้ว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้ผมนะโอเค ถ้างั้นก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเอาตัวอะไร ผมก็บอกตัวที่ต้องการไปแล้วผมนะ ตัวที่เชื่อใจใน 10 วินี่คือน่าจะดีที่สุดผมว่านะ แต่ว่าเอนนาดนี่คือหนึ่งตัวที่ผมสามารถซื้อได้ตอนนี้ผมนะ จะเปลี่ยนเสียงและ trust ให้กลายเป็น Baby ก็มีคนอธิบายมาถึงว่ามันหมายความยังไง คือมันจะหมายความว่ามันจะเปลี่ยนเสียงตอนที่มันมีความสามารถนะกดใช้ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเสียงเป็น Baby จะทำให้ค่า trust เพิ่มขึ้น 1 เพราะว่า Ennard 17 ใช่ไหม Baby 18 ก็คือค่า trust เพิ่มแค่ 1 กลายเป็นแบบ Baby แต่มันก็แค่นั้นผมมองไม่ค่อยจะเห็นถึงประโยชน์สักเท่าไหร่ <laughs> นะ กลับกัน Baby นี่สามารถใช้ไอศครีมเพื่อเพิ่มตังค์มากขึ้นไปอีก ซึ่งอันนี้น่าสนใจ ผมไม่รู้ว่าจะเพิ่มมากน้อยแค่ไหน ถ้าเพิ่มเยอะอาจจะคุ้ม แต่อันนี้ Glitchtrap ครับผมนะ Grit the Game ทำให้เด็กเชื่อใจเราแน่ๆ10 วิครับผมนะ Make all the kids trust you ใช่ ทุกคนจะเชื่อใจเราหมดภายใน 10 วิ ถ้าใช้ดีๆ อาจได้ทุกคนนะ ค่า trust ก็ 19 สูงด้วย แต่ว่าตัวนี้คือค่า trust สูงสุดกับผมนะ 20 ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าซื้อตัวนี้ไปจะชวนเด็กทุกคนได้ 100% หรือเปล่า ถึงแม้จะได้ค่า trust สูงสุดคือตัวนี้เต็ม 20 ก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ แต่มันก็น่าสนใจสมมุติว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้มันค่า trust 100% แน่ๆ มันก็คุ้มสุดแล้ว เพราะความสามารถมันหายตัวได้และตัวมันที่ชวนเด็กยังไงก็ได้ ผมไม่รู้ว่าเต็ม 20 เนี่ยมันจะชวนได้ 100% ไหม 20 คือ 100% ไหม เราไม่แน่ใจไงประเด็น แต่ Glitchtrap นี่ confirm ผมนะความสามารถมันคือทำให้เด็กเชื่อใจ 100% ดังนั้นผมจะปลดล็อก Glitchtrap มาเล่นครับผมนะฮะ แล้วทีนี้พอไปชั้นล่างกดผิดกดผิด พอไปชั้นล่างปุ๊บก็ชวนให้หมดเลยพอใช้ skill ตอนที่อยู่ชั้นล่าง แล้วก็มีหลายท่านในคอมเมนต์ก็บอกมาใน part ที่แล้วเหมือนกันว่าผมสามารถพาเด็กลงไปที่ชั้นล่างได้ทำได้จริงเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วจะมาลองดูกันแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมซื้อ Glitchtrap ก่อนปั๊บเรียบร้อย ที่เหลือเดี๋ยวก็ซื้อได้ <laughs> นะเวล3คือได้ตังโคตรเยอะเลยท่านแต่ละรอบ ไม่ต้องกลัวมา Glitchtrap เย่ เดี๋ยวลองกด tab ดูด้วยว่าตัวเป็นยังไง เล่น Glitchtrap แล้วผมนะไม่แน่ใจ skill จะนานไหมแต่ที หูยดีเลย60วิโอเคและดู Glitchtrap เย้ดูหน้าเย้ อย่างสยอง เฮ้ โอเคเป็นแบบนี้ก่อน วัดเดย์ทุกคนมาแน่ Glitchtrap นี่ค่าคัส19ผมนะเป็นรองแค่แวนนี่ดังนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมจะชวนเด็กได้ง่ายมาก ใช่ไหม ได้งั้นดิวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เชื่อทุกคน ตัวดับสูงนี่มันดีครับผมนะชวนเด็กรู้สึกว่าอย่างง่ายขึ้นเลย โอ้ยแทบจะตามมา 100% สุดยอดมากใช้ได้ เดี๋ยวผมจะถ้าเกิดว่ามันลงได้จริงที่ท่านบอกดังนั้นห้องภาค2ก็จะคุ้มอยู่จะลองดูก็แล้วกัน ไป ก็จะพามาที่ลิฟต์นี้ผมนะไม่ใช่ แล้วก็ลง เดี๋ยวนะอ้าวแล้วมันลงยังไงอะ อ๋อเปิดลิฟต์แล้วพาเด็กเข้ามาอ๋อ งอ โอเคขอบคุณทุกท่านที่บอกครับผมนะใช้ได้จริงด้วย ไอ้เด็กๆไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเพ่ดูหน้าด้วยจะพาไปดูหุ่นสวยๆเอาป่ะจริงแหละครับแน่นอนโอ้เดี๋ยวเพจลิขสิทธิ์เกือบปิดไม่ทันโอเค let's go เย้ เด็กๆตามมาเลยเย้ โอเคเข้ามา เย้เดี๋ยวเสร็จอันนี้แล้วผมจะออกไปกด skill แล้วจะชวนรัวๆเลย10วิเวลาแค่10วิเก็บให้หมดโอเค เอาไอ้พวกนี้เข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาแล้วก็โดนเลยแล้วงั้นนะ มาเข้ามาเลยเนี่ยโนเย้ โอ้ let's go ได้ตังค์อย่างเยอะผมนะต้องพาลงมาทุกครั้ง หรือว่าจะปลดเครื่องบดเลยก็ได้นะ ถ้าปลดเครื่องบดแล้วผมคงโคตรรวยอ่ะเครื่องบดราคา 7,500 คิดว่าจะมานั่งปลดตัวละครให้หมดก่อนหรือว่าจะซื้อเครื่องบดเลยก่อนดี ถ้าซื้อเครื่องบดมาก็จะง่ายขึ้นนะ หมดยังเด็กอันนี้โอเคนะ หมดไวจังวะ ก็คงจะหมดแล้วแหละโอเค มา แป๊บหนึ่งนะเบาเสียงเพลงนิดนึงจะดังไปไหนปะเนี่ย โอเค ทีนี้ก็ผมจะกด skill แล้วก็วิ่งไป10วิโอเค go นี่ไงอุ้ยชวนความ speed ความเร็วสูงชวน เด็กเร็วเดี๋ยวอันที่หัวมันเป็นสีไอ้ม่วงๆนี่คือเราตั้ง grid อยู่แน่เลยเอ้าไหนบอกได้ไงวะเนี่ยกากบาทได้ไงอ่ะเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวกากบาทได้ไงอ่ะไหนบอก 100% อ่ะเอ้า the fuck เมื่อกี้เด็กปฏิเสธได้ยังไงอ่ะ เนี่ยเวลาก็ยังเหลืออยู่นะแล้วเด็กปฏิเสธได้ไงวะเอาเกมโกงกูแยะกากบาทได้ยังไงอ่ะ เอ้า 100% ไม่ใช่เหรอ
Come, I prepared a party.
หมดแล้วหมดเวลาแล้วหมดแล้วปิดประตูกัน เด็กอย่าเพิ่งไปมานี่
Know where your friends are. Follow me.
เนี่ยมันปฏิเสธได้ยังไงวะไหนบอก 100% เอ้า เมื่อกี้เกมโกงครับผมนะ skill ผมยังทำงานอยู่ เด็กกากบาทเฉยเลย เว้ย งงไหมปฏิเสธได้ไงอ่ะ ปั๊ก ผมอุตส่าห์คำนวณอย่างดีว่าจะรีบวิ่งไงนั่นมันปฏิเสธกูน่าด้านๆเลย เกมโกงอย่างนี้ก็ได้แหละ แต่ก็โอเคก็แค่คนเดียวอยู่หรอกผมก็ยังคุ้มอยู่ ผมว่ารอบนี้นี่ได้กี่พันแล้วเนี่ยเคตัง ได้รอบละ 3-4 พันป่ะ <laughs> เผลอๆเกือบ 5,000 คือแบบโคตรรวยครับผมนะ ผมสามารถปลดล็อกอะไรได้หมดนี่อย่างง่ายดายนะตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าโคตร OP โอเคเด็กเหลือ13คนก็น่าจะอยู่ที่ห้องภาคหนึ่งหมดเนาะข้างล่างโอ้ เดี๋ยวมันวิ่ง เอ้ามันตามผมอยู่เหรอเอ้า อ๋อมันขึ้นกากบาทแต่มันก็ยังตามผมอยู่เหรอ โอ้นั่นคือผลของกริดครับผมนะเด็กกากบาทไม่ใช่ว่ามันจะหนีถึงแม้แต่กากบาทก็ยังตามผมอยู่ดีอย่างนั้นเหรอ โอเคงั้น OP โอเค ทางนั้นเราจะไปขนเด็กภาคหนึ่งลงมาด้วยไหมไม่ต้องก็ได้มั้ง <laughs> เอาจริงผมออกเลยก็ได้นะ <laughs> ห้องภาคหนึ่งมันได้น้อยเทียบกับห้องพวกนี้นี่เทียบไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ผมเพ่นเลยได้มั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรผมมี skill พอดีก็อาจจะใช้ skill กับห้องภาคหนึ่งแล้วก็ลากมาเราแค่ตรงนี้ก็พอแล้วไม่ต้องถึงกับลงข้างล่างหรอก ห้องภาคหนึ่งมันก็จะเท่าไหร่กันเชีย เคมาผมนะกรีแทบ หัวม่วงแล้วโดนกูชน100%เบสไปไหนมาเนี่ยเย่กรีแท็บกรีแท็บว้า เหมือนฝังชิปไม่เรามีเวลาเดี๋ยวนะ time left นี่เอ้ามันไม่ใช่10 วินี่มัน20 กว่าวิเลยไม่ใช่เหรอ ตอนแรกมันเขียนว่า10 วิ นี่คือ20 กว่าวิเลยไม่ใช่เหรอโอ้โหเวลาเหลือเฟือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามากันตูเดี๋ยวเดินชิดมุมหน่อยครับเดี๋ยวกูออกไม่ได้โอเค <laughs> ชี้หาย โอ้หวัดดีกริดแท็บ
I prepared a party just.
มันไม่ใช่10 วินะมัน20 กว่าวิเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเค ดีก็มากขึ้นก็โอเคไม่บ่น <laughs> ครบป่ะอาจจะไม่ครบ ถ้าขาดผมออกเลยก็ได้ ทำมาขนาดนี้แล้วไม่ต้องขยันเก็บมากหรอกแค่นี้ก็รวยแล้ว <laughs> ไอ้ผู้ใหญ่ทำไรหนีไปซะแล้วก็ยัดซะเลยเย่ baby เย่ คือตอนนี้ได้เงินเป็นพันว่าเล่นแล้วผมเนี่ย ผมว่าอีกรอบหนึ่งผมคงจะปลดล็อกไอ้เครื่องบดได้แล้วอ่ะผมจะทำเลยก็แล้วกันผมไม่ได้ว่าจะได้เงินมากขนาดนี้ <laughs> เคเด็กเชื่อใจชั้นล่างอ่ะชั้น3เด็กเชื่อใจหมดนี่คือแบบได้เงินโคตรเยอะ นี้ผมเล่นอีกรอบหนึ่งก็ได้เครื่องบดแล้วมั้ง 7,500 กลายเป็นอะไรที่แบบคลี่ๆเลยนะ <laughs> ต้องขอบคุณท่านที่บอกเทคนิคกับผมนะให้พาเด็กจากภาค2ลงไปที่ข้างล่างได้คุ้มมากๆแค่ชุดนั้นก็พันกว่าแล้วไม่รวมภาค3ที่ยิ่งแพงขึ้นไปอีก เท่าไหร่ 7,800ผมทำได้เลยไม่ต้องรอด้วยโอ้โหงั้นเอาเครื่องบดมาเลยผมนะสกูปป้าเย้ แล้วเราไปลองกันนะผมนะ โหถ้ามี scooper นี่ผมได้เป็นหมื่นไหม <laughs> สงสัยว่ะคือตอนนี้เราอยู่ในช่วงแห่งการเป็นพระเจ้าผมนะเงินนี่เก็บโค้ดง่ายบอกเลย Let's go go ไป โอ้ไม่ใช่ทางนี้ทางนู้น โอเคเร็วเร็วเร็วก่อนที่เด็กจะออกมาปึ๊บ
Don't you trust me?
ชวนชวน
Come.
<laughs>
I prepared a cake just for you.
ตอนนี้นี่ผม โคตรพระเจ้าของเกมนี้แล้วผมนะหลังจากที่ทนลำบากตากตำนั่งเก็บเฮ้ยไปไหนให้กูเห็นนะเฮ้ย
A party you.
ไปไหนเฮ้ยมานี่
Follow me. I'll bring you Freddy.
Follow me
You want to be my friend? I am your friend.
Follow me เย่
I know where your friends are.
Follow me
Follow me.
มีใครแอบไปห้องอื่นใช่ไหม เด็กกินทำไรโอเค
Prepared a party just for you.
ฮึบ
Follow me.
ฮึบ
Don't you trust me?
ฮึบ
Come.
ครบเนาะเรียบร้อยโอเค Let's go go เปิดเข้ามา <laughs> Come on in จะพาไปโดนของใหม่เครื่องบดจะดูว่าเครื่องบดแม่งใหญ่ขนาดไหน <laughs> ครบเนาะไปนะโอเค ง่ายเดเด เอ ลงลิฟต์กันให้หนุกหนาเดี๋ยวเพ่พาไปชมอะไร <laughs> กริดแท็บบอกโดนแน่นอน Let's go เฮ้ยเป็นลิขสิทธิ์อะปิด โอเค go นี่ อู้ โอ้เครื่องมาเชื่อมต่อกับห้องนี้ เครื่องอย่างใหญ่ มันทำงานยังไงเนี่ย ไม่รู้ว่าเครื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้ผมเนี่ย โอเคปิดประตูได้ ฆ่าแม่มแล้วก็ยัดเครื่องบดโอ้ โอ้มันบดด้วยปอกแกงปอกแกง บดเลยนะ <laughs> มานี่บดเลยเครื่องบด ป่าแกงป่าแกงโอ้ยป่าแกง <laughs> อย่างโหด แล้วก็รวยด้วยนะเฮ้ย ตายดิ อ้าว นี่เนี่ย ตายละโอ้โหแล้วได้ตังค์อย่างเยอะตัวละ150ใช่ไหมตังค์เพิ่มขึ้นทวีคูณมากผมเนี่ย ตายดิเฮ้ยเอาไอ้นี่ เรียบร้อย โอเคทีนี้ผมก็จะเปิด step skill แล้ววิ่ง go
I prepared a cake just I am your friend.
เห็นไหม 30 วิด้วยซ้ำ
I prepared a party.
ไม่ 10 วิแม่งหลอก ผมอ่ะ
I know where your friends are.
กากบาทแต่ก็ยังอยู่ใช่ไหม
Follow me. Don't you trust me?
เมื่อกี้เนี่ยมีคนกากบาท แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาใช่ไหม
Follow me. I'll bring you Freddy.
มันจะไม่หนีใช่ไหมแต่เมื่อกี้ผมเห็นมันหนีไปแล้วนะอ้าวได้ไงมันก็หนีไปแล้ว
Come. Come.
เอ้า
I know where your friends are. Follow me.
สรุปแล้วมันยังไงสรุปว่ามันได้หรือไม่ได้วะเนี่ย
Follow me.
ก็ยังไม่ได้แหละ
I prepare to party.
ก็เมื่อกี้มันกากบาทแล้วมันก็หนีไปแล้ว อ้าวผมไม่เข้าใจวะ
I'm your friend.
คือมันกากบาทได้ยังไงวะ <laughs> skill มัน 100% ไม่ใช่เหรอ หรือแค่ทำให้มีโอกาสมากขึ้นแต่ไม่ 100% อยู่ดี มันก็ต้อง 100% แล้วเนี่ย แปลกไว้เอามาเครื่องบดอยู่นี่ go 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 โอ้อย่างรวยโอ้อย่างรวยรวยโคตร ป่าแชง มานี่จ้ะหนู ป่าแชงเฮ้เฮ้ป่าแชง <laughs> ป่าแชงเย่ <laughs> อย่างมันป่าแชงโอ้โหตังดูตังของผมเนี่ย <laughs> 3-4 พันนี่ง่ายอย่างก็บอกกล้วยเข้าป่าผมเสร็จนี่แล้วผมเพ่นเลยว่ะภาคหนึ่งขี้เกียจขึ้นไปเอาแล้ว เงินมันน้อยเกินแล้ว <laughs> คือได้รอบละ 5,000 แบบง่ายๆใช่ไหมเนี่ย 5,000 แล้วเนี่ย <laughs> การหาเงินนี่มันง่ายอย่างนี้เลย โอเคครับผมนะงั้นเดี๋ยวผมปลดล็อกตัวแวนนี่ด้วยเลยแล้วกันมาลองดูว่าถ้าเป็นตัวขั้นสุดท้ายแบบนั้นมันจะชัวร์ได้ 100% ไหม Baby ก็บวกตังค์เพิ่มนะจะว่าไปก็น่าสนใจอยู่ ลอง Baby ก่อนไหมผมจะรู้มันจะบวกเพิ่มมากน้อยแค่ไหน Baby ก่อนได้มั้ง ลองดู คือโหดูตังค์ผม 8,000 ผมซื้อได้หมดเอาจริงๆผมซื้อได้หมดเนี่ยปลดไม่หมดเลยโอ้ มีปลดล็อกเพิ่มเหรอ alarm clock นึกว่าจะหมดแล้วผมนะมีอีก 10,000 point มันไม่ยากหรอกตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ผมปลดล็อกตัวละครครบทุกตัวแล้วผมเนี่ยเลือกเล่นได้เลยแล้วนี่จะลอง Baby ดูจะรู้ว่ามันได้เงินเพิ่มมาเท่าไหร่ความเชื่อใจจะน้อยกว่ากริดแท็บแต่ไม่เป็นไร ผมอยากจะรู้มันจะเพิ่มมากน้อยแค่ไหน skill นานไหม30 วิเอ้ยไม่นาน ก็คงจะเปิดใช้ตอนที่ผมจะยัดเด็กเข้าเครื่องบดเนาะ
I know where your friends are.
เเสียง
Follow me.
Baby ผมเนี่ย
Just
เด็กปฏิเสธแล้วคนหนึ่ง
Come, little children.
ปลาแล้วมี
Freddy.
เสียง Baby ก็จะสาวนิดนึง
I prepared a cake. I am just wanna be my
เย้ <laughs> วิ่งได้วิ่งได้เดี๋ยวเก็บเด็กให้ครบก่อนแล้วค่อยดูตัว Baby โอ้ยทำไมเด็กปฏิเสธบ่อยจังวะ Come on man
Don't you know where your
โอเคมาเน่ Baby เย่ดู Baby วิ่ง <laughs> โอเคเปิดประตู เข้ามาเลยจ้าเด็กๆ Baby พร้อมจะต้อนรับพวกเธอแล้ว แค่นี้ใช่ไหมโอเค go down เป็นไงบ้างจ้าเด็กๆหนุกหนานกันไหมเอ่ย ฟังให้ดีนะใครไม่อยากตายดูหน้ากูไว้ <laughs> ใจเย็น Baby <laughs> 30 วิใช่ไหมเดี๋ยวกดอันนี้เสร็จชวนเด็กผู้หญิงแล้วค่อยกดอีกที ก็ damn it เพลงลิขสิทธิ์ ไป เข้ามาเลยหนูหนูเครื่องบดรอหนูอยู่ เด็กๆเข้ามา เย่อะทำไมมันมาแค่2คนวะ คนเลยนะ ทำอะไรเฮ้ย เอาติดผู้ใหญ่แยะโอ้ยเอาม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 า เอาจริงหมดชวนให้หมดเลยก็ได้นะ ถ้าไม่กลัวติดคนนะ
Do you want to be my
คือเราไม่ได้กล่าวว่าจะรอ skill อะไรงั้นก็ชวนแม่งไปทีเดียวให้หมดเลยก็ได้ทั้งร้านเนี่ย <laughs> โอ้โห เสียวเดินติดมากเดินติดทีนี้จบเลยนะที่ทางมา เด็กแม่งเยอะเกินใช่ไหม <laughs> มันก็จะอลังการงานสร้างดีถ้ารวมห้องภาค2ภาค3เข้าด้วยกันแต่แบบโหผมจะเสียวเดินติดมาก
Friends are, don't you
ติดทีนี่เดินไม่ได้เลยแต่ห้องมันก็กว้างอยู่ไม่ใช่อะไร
I know
อาจจะยังพอไหว
I prepared
เคเด็กมันจะเยอะขนาดไหนวะเนี่ย
Don't you trust
โอ้ยดูดเยอะมาก
Follow me.
อย่าติดอย่าติดอย่าติดติดทีนี้ไม่ได้นะพยายามเดินเบี่ยงโอเคเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ออกไม่ได้ออกโว้ย ดูผมนะโคตรเยอะเด็กอึ๊บมานี่
Your friend.
ก็เหลือ2คนเนาะ
I prepared a party.
เรียบร้อยครบ เนาะมาเข้ามา โอ้อย่างเยอะ เพราะว่าจะเข้ามาครบทุกคน นะ เคเด็กจะโคตรเยอะเลยบอกตามตรง <laughs> ดูเรียงแถวมาโอ้ย เยอะเกินจริงๆค่อยๆต่อแถวกันมาหนูๆไม่ต้องรีบร้อนพี่รอได้เคอย่างเยอะ หมดเนาะมีกลุ่มหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอย่าเดินไหมเดี๋ยวคนนั้นเข้าไม่ได้กัน โอเคครบปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตูไม่ถึงปิดประตูโอเคเอ้ยอย่ามากัน <laughs> อย่าทำประตูติดโอเคฮึบเรียบร้อยผมนะ Baby กับเครื่องบดและเด็กอีกมากมาย <laughs> มาหนูหนูเตรียมรับเครื่องบดไปได้แล้ว let's go เฮ้ยเดี๋ยว ผมลืมกด skill เกือบลืมกด skill แล้วไม่ไหร่ยังไม่เริ่มโอเคงั้นก็เอาเลยนะ กด skill แล้วก็ มันเปลี่ยนทำให้ผู้หญิงเป็นหัวสีเทาแล้วก็เด็กมีหมวกสีทองครับผมนะหูยดูตัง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 หู หูหู เยอะอยู่นะหู5,000เลยครับผมนะเฮ้ยบวกตังเยอะอาจจะคุ้มว่ะดูดิ โอ้ย6,000กว่าแล้ว โอเคตอนนี้หมดเวลาผมนะ แต่แบบโอ้โหดูตังดิ คือเก็บมารวมภาค2กับภาค3เข้าด้วยกันนะผมนะเฮ้ยติดอะไรเฮ้ยเด็ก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 เฮ้ยติดเฮ้ยติดติดติดเฮ้ยติดอะไรติดอะไรเฮ้ยเด็กเฮ้ยติดอะไรเดี๋ยว ผมติดอะไรสักอย่าง กูติดอะไรอ่ะเฮ้ยติดอะไรอ่ะ ติดบั๊กเนาะผมขยับไม่ได้ผมขยับไม่ได้เฮ้ย เดี๋ยวดิ Wait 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 เฮ้ย กูติดอะไรเนี่ยเนาะ unstuck อ๋อ มันมีปุ่ม unstuck อยู่ โอเค โอ้ย รอดตัว โอ้ย เก็บตังค์มาเยอะเมื่อกี้ไม่รู้เดินติดอะไรเมื่อกี้อู้รอดตัว แต่เมื่อกี้ 9,000 กว่าครับผมนะ <laughs> ผมปลดล็อกไออันสุดท้ายนั่นได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ได้เยอะเกินว่ะ โอเคอยู่นะ งั้นเราก็ไปกันเลยอ้าว ชิบหายแล้วออกไม่ได้ ทำไมออกไม่ได้ ทำไมออกไม่ได้อะ คือจะออกแล้ว มัน unstuck แต่แม่งออกไม่ได้อ้าวชิบหายแล้ว เกี่ยวเปล่าวะ ผมไปลองออกที่อื่นก็แล้วกัน กด unstuck ไปแล้วออกไม่ได้ เอ้าเดี๋ยวดิมึงอย่าบอกนะ ว่าจะพลาดไหมผมต้องหาทางออกให้ได้ตอนนี้ ชิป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 อย่านะเฟ้ยตัวเก็บได้ตั้ง 9,000 กว่า เล่นใหม่นี่ เสียดายเลยนะ นี่ทางออกฉุกเฉิน no ออกไม่ได้จริงด้วยทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเกมแม่ง bug เหรอ โอเคได้ละอุ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ อุ้ยตั้ง 9,000 เสียดายตาย แต่ก็โอเคผมนะโอ้โหตังแม่งเยอะเกิน ปลดได้เลยใช่ไหมเนี่ย alarm clock ก็ยัง ขาดอีก 200-300แต่วันนี้พักไว้เท่านี้ผมนะ ตอนนี้เราอยู่ระดับ god ของเกมนี้แล้วปลดล็อกแทบทุกอย่าง ก็น่าจะถึงเวลาที่ผมจะไปลองเอาอัปเดตฮาโลวีนมาลองเล่นดูแหละจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันหวังว่า save มันจะโอนถ่ายจากตัวนี้ไปสู่ตัวฮาโลวีนอัปเดตได้นะ ก็ลองดูว่าผมนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมได้เกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์ก็เยอะสวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye and good night.